สวัสดีค่ะ มื้อนี้มารีวิวเนาะค่ะ ของในสวนเฮามีอิหยังแหน่ ก็จะมีต้นกะเพราค่ะ ใบแมงลักเนาะค่ะ แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้นี่เฮาใช้ประโยชน์ได้แล้วเนาะค่ะ ช่วงนี้เฮาก็บ่ได้ซื้อกินเนาะค่ะ กำลังแตกกองามเลย เดี๋ยวถ้าอากาศมันเย็นลงกว่านี้เนาะค่ะ ก็คงต้องตัดแช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ปลูกไว้หลายหม่องอยู่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้มันบ่โดนแดดค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยแตกกอดีปานใด แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็จะมีโหระพาเนาะค่ะ ต้นบักเขือกำลังเป็นดอก บ่แน่ใจว่าสิทันหนาวบ่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีต้นพริกค่ะ ต้นพริกนี่ได้กินผลผลิตอยู่เนาะค่ะ แต่ก็มีหลายอยู่ค่ะ กำลังจ่อดอก แต่ว่าบ่แน่ใจว่าสิมาหรือบ่ แล้วก็มีผักชีฝรั่งค่ะ ที่ปลูกในบ้านเนาะค่ะ ตัวนี้เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นำเนาะจ้ะ กะพอได้กินอยู่ค่ะ ก็มีต้นบักขามเนาะค่ะ ต้นบักขามต้นนี้ได้กินหลายเทื่อแล้วค่ะ กินใบอ่อนเนาะค่ะ แล้วก็มีว่านหางจระเข้นะคะ ก็มีข่า มีกระชายค่ะ แล้วก็มีต้นกะเพราเอาเข้ามานำเนาะค่ะ แล้วก็มีโหระพา แล้วก็ชำตะไคร้เพิ่มค่ะ ยังขาดหลายผักอยู่นะคะ บ่ทันมี แต่ก็จะพยายามหามาปลูกเนาะค่ะ พยายามพึ่งพาเจ้าของให้มันได้มากที่สุดค่ะ